สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาอ่านพวกนี้นะคะ
ทำการบ้าน
แล้วก็มันก็จะมี look say cover write แล้วก็ check นะคะ
อันนี้ของโรงเรียนอะไรคะ
Look นะคะ โรงเรียนสาธิตค่ะ
วันนี้เรามาเรียน
กับ O you're not done หาวสิคะ O you're not done
กับเสียง
กับเสียง O Call the astronaut Call the astronaut เรามา call the astronaut สิ Astronaut Hello โอเคเสร็จปุ๊บเราจะมาลุกก่อนแล้วก็ say นะคะ1 2 3ลุก ขึ้นไปโค้งกลับมาแล้วก็โค้งทุกคนค่ะเราจะมาคำตอบนะคะ say แล้วนะคะ เอออ้อล่อ นะคะโอ้ถูกต้องนะคะ นี่นะคะ On you look yeah O E O N โยน Yeah O E O N Y O E O โยนนะคะ R O crawl crawl นะคะ R O Crawl crawl นะคะลืมตัว L ก็ไม่ต้องมีที่
ที่สอง
รอนะคะ
ปิด R R O
O
crawl
O O crawl นะคะถูกต้องนะคะ
ปิดด้วย ปิด อย่าเพิ่งดู ปิด
เออ เนี่ยค่ะแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ
แค่นี้เหรอ อีกห้าคำได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เราจะมาทำต่อตามอันนี้นะคะก็แรกเรามาอ่านกัน Author August
Dinosaur
Dinosaur Astronaut
Astronaut
แล้วก็ Straw
Sauce
Sauce
อือฮึ
นะคะเรามาเขียนกันค่ะ
R
R
Er Author
Author Author
โอเค รอบที่สอง Say
แป๊บนึง
ถูกไหม
ไม่มีเอนะคะ
ยังลบอยู่นี่ค่ะ
ไม่มีเอตึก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 แล้วก็ต้องมีอเอออเอออเออ author
อมันใช้ au นะคะ ไม่ใช่ aw
ลบสิลบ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 
นี่ลูก ไม่มี s ด้วยนะ มันเป็นเสียง
Author
th author
Author
แปลว่านักเขียนนะคะ
Author นะคะ Author Author แล้วก็มี author อย่าลืมนะคะ Author Author นะคะ
อือฮึ เขียนตัว O ยังไงลูก เขียนตัว O ตรงนี้
นะคะ R
ตัว O สะบัดหางขึ้นอย่างนี้นะ
S Author Author นะคะ หนึ่งนะ
เสียงอ
สอง
คือ AU
August
AU หรือ AW ลูก Author
U นะคะ
ลบให้หน่อยค่ะ
นี่นะคะ
ต่อไป
August August นะคะ August
August เป็นชื่อเดือนเพราะฉะนั้นเราต้องขึ้นต้นด้วย A ตัวใหญ่ใช่ไหมคะ
August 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 เนี่ยค่ะ
August
August
มีเสียง t
August
August August
August August ต้องมี capital letter
August ใช้ AU หรือว่า AW คะ
A U นะคะ Ug. A. S. ไดโนเสาร์นะคะ
Dinosaur <laughs> น้อง Monar เริ่มง่วงแล้วนะคะ แต่ว่าจะเขียนคำว่า dinosaur ให้สำเร็จใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่ะ D I N O dino S R
D I D No Dinosaur. Dinosaur.
Saur ลืมเสียงอะไรคะ
R.
เออ
Di Dina Dina.
Dinosaur D I N O S R dinosaur
So Di No. Dinosaur.
T
Astronaut.
Astronaut.
S S R I
S R O N
S
T R O N O T
S
Astronaut.
Astronaut. Astronaut. Astronaut. Astro.
Astronaut เป็นเสียงอ้ออ้ออ้อนะคะ Astronaut.
Astronaut. Astronaut.
Astronaut. S R ออย่าลืมเสียงอ้ออ้ออ้อ
Astronaut. Astro.
Astronaut.
Astro. Astronaut. Astronaut.
Astronaut.
นะคะ
ถูกไหมคะ ช่วยเช็คหน่อยได้ไหมคะ ลืมตัวอะไรไปบ้าง Astronaut มันต้องมีเสียงอ้ออ้ออ้อใช่ไหมอ้ออ้ออ้อตรงนี้ st อแล้วค่อย not
Astronaut.
อ้อก่อนอ้อก่อนอืม แค่ตัวท้ายนะคะอ้อก่อนอืม St R ออืมอ
Astronaut.
ตัว O เวลาเขียนติดกับตัว N ต้องเป็นนี้ ชึบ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 โอเค
Astronaut. S
T R
S R
O O แล้วก็ N
S R not astronaut.
อือฮึอุ้ย astronaut
Astronaut. R astronaut นะคะ astronaut.
Not ลืม o sound o sound อือฮึแล้วก็อีกครั้งหนึ่ง astronaut อันนี้เสียงอะไรหาย อ๋อ กับ อือฮึ
Astronaut.
อือฮึเก่งมากคำสุดท้ายแล้วคำสุดท้ายแล้ว ทุกคนให้กำลังใจน้อง Monar เขียนคำว่าซอสหน่อยค่ะ
แต่อันนี้มันเกินแล้วอ่ะ
อือฮึ
แล้วอ่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นน้อง Monar จะให้ของขวัญเพื่อนๆ โดยการเขียนคำว่าซอสเป็นคำสุดท้ายไหมคะ จริงเหรอ ซอสง่ายมากเลยนะ ซอสที่เราชอบกินกับข้าวอะซอสแม็กกี้ ซอสพริก ซอสมีแค่3เสียงเอง
ให้แซกหนูนะ
มันมีแค่3เสียงเองนะ ออส ซอส
อย่างนี้นะคะ sauce.
เก่งมาก ง่ายมาก คำสุดท้ายง่าย Bless you.
เก่งมากเลยค่ะ วันนี้ Monar จะไปนอนแล้วนะคะ bye bye เพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย
bye bye ขอบคุณค่ะที่มาสอนพวกเรานะคะ